พบกับผมช่างโน้ตจาก Luxury Home เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่หมู่บ้านพฤกษ์ลดา บางนาสุวรรณภูมิลาดกระบัง 54 วันนี้เราทำอะไร มีการรื้อโครงสร้างบางจุดของหลังคาหน้าบ้าน เนื่องจากเกิดการทรุดตัวของชั้นดินของพื้นที่นี้ทำให้หลังคาหน้าบ้านลูกค้ามีการทรุดตัว ซึ่งก่อนหน้านี้ลูกค้ามีการลงเสาเข็มแบบไอ ลึกแค่ 6 เมตร ไม่ใช่การตอกแบบไมโครพายหรือว่าถึงชั้นดานนะครับ ดังนั้นเราจึงมีการปรับโครงสร้างแล้วก็ลงเสาเข็มให้ลูกค้าใหม่ วันนี้เราทำการรื้อถอนก่อนมาดูกันครับ เดิมทีตรงนี้นะครับ เดิมทีเลยตรงนี้จะเป็นโครงสร้างแบบนี้ เป็นงานซ่อนแผ่นซ่อนราง ซึ่งผู้รับเหมาอื่นได้ทำไว้นะครับ แล้วเรามีการมารื้อออกเพื่อที่จะปรับฐานรากให้ลูกค้าใหม่ ด้วยการเสริมเสาเข็มไมโครพายและทำ footing แล้วค่อยวางโครงสร้างเดิมบน footing ใหม่ บนเสาเข็มใหม่ ฉะนั้นเข้ามา ให้ดูตรงนี้กันเลยนะครับ
Okay.
เดิมที่เป็นฝ้าระแนงแบบ smart board เซาะร่อง พอมีการทรุดตัวจึงทำให้ฝ้าระแนงหักเสียหาย เราจึงต้องรื้อออกก่อนรื้อฝ้าระแนงออกทั้งหมด
Okay.
แล้วก็จะมีการตัดเสาโครงสร้างเสาแผงนี้ออก โครงสร้างเสาแผงนี้แล้วก็รื้อ footing ชุดนี้ออก แล้วก็จะมีการลงเสาเข็มไมโครพายขนาดความลึกที่นี่จะอยู่ที่ประมาณ 21 เมตรขึ้น ของหมู่บ้านพฤกษ์ลดาบางนาสุวรรณภูมิ แล้วโครงสร้างที่เรารื้อมาแล้วเราเจอเลยนะ ก็จะเป็นงานแบบค่อนข้างจะบอกว่าเสาโครงเหล็กต่างๆ ตั้งแต่ระยะจันทันมีการเว้นระยะค่อนข้างห่าง ฉะนั้นเนี่ยเวลามีการทรุดตัวหรือมีความเสียหายเกิดขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างเยอะ เนื่องจากระยะจันทันเนี่ยห่างเกินกว่าเมตรหนึ่ง โดยปกติเมื่อไหร่ที่เรามีฝ้าระแนงนั้น เราจะต้องมีระยะจันทันที่แคบลงระยะแปรที่แคบลง ฉะนั้นจะได้เสริมความแข็งแรงของหลังคาและฝ้าระแนง จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องปรับบางอย่างในนี้ เสาเข็มเสร็จเราก็จะมีการต่อด้วยเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าทั้งงานสีงานอะไรต่างๆ นานาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังจากงานแล้วเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราอยู่กับช่างเลยนะครับอาริน
ครับ
ดูวันนี้ที่พี่บอกเนาะ
ครับผม
ก็จะมีการ รื้อถอน
ครับผม
ตัวนี้ก่อน
ครับครับผม
นะครับ ลินจะทำไงเจียออกก่อน
เจียออกก่อนครับ
เจียออกก่อนแล้วตัดโครงสร้างแต่ก่อนหน้านี้เราจะต้องมีการค้ำโครงสร้างถูกไหม
ตาจะไปค้ำข้างหน้าครับ ครับผม
ค้ำโครงสร้างตรงนี้แล้วก็เชื่อมรับน้ำหนัก
ครับ เชื่อมหลักนั่นนะก็
หัวท้าย
ครับผม
ให้แข็งแรงด้วยเพื่อป้องกันเวลาเราตอกเสาเข็มแล้วมันสะเทือนถูกไหม
ครับผม ครับผม
แล้วก็ หลังจากนั้นเราก็จะมีการทำตอหม้อแล้วค่อยเชื่อมคืนโครงสร้างเนี่ยแล้วเราเก็บงานเก็บรายละเอียด
ครับผม ครับ
แล้วทีนี้ตรงนี้เราจะแก้ไขยังไง
อันนี้ก็เสร็จตัดทิ้งเสร็จก็
ตรงนี้ตัดทิ้งเลย เสาลอย
เสาลอยก็แขนรับข้างบนครับ
เป็นชุดโยงข้างบนเนาะ
ชุดยงข้างบนครับผม
ตรงนี้เราจะไม่ใช้แล้วเสาตรงนี้โละทิ้งมันลอยน่าเกลียดไม่สวย
ครับผม
โอเคทีนี้ก็ข้างบนก็จะชดโยงขึ้นไปปุ๊บตัวนี้จะเสริมความแข็งแรงชุดนี้ถูกไหม
ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะเราเชื่อมงานคืนเขาเรียกคืนสภาพให้ลูกค้า
ครับ
เสร็จค่อยยิงฝ้าระแนงเก็บ
ไฟไหน
บางจุดที่เราจะต้องเก็บก็คืองานไฟฟ้าด้วยถูกไหม
ครับผม
แล้วก็เรารื้องานไฟฟ้าไปแล้วถูกไหม
ครับผม
เก็บอุปกรณ์ของเดิมเก็บเซฟไว้ลูกค้าคืนเรียบร้อย
ครับ
Okay.
แล้วก็ยิงฝ้าระแนงพอฝ้าระแนงจบเราก็ เช็คตรวจสอบเพิ่มเติมให้ลูกค้า
ครับผม
อย่างเช่นรางน้ำเนาะ
ครับ
ลูกค้าได้แจ้งไว้แล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
ประมาณนี้ครับ มา เดี๋ยวเรามาดูตอนที่เสร็จงานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับจากช่างโน้ต Luxury Home สวัสดีครับ